สนับสนุนรายการโดย UC2 Complex ตราสวมีส่วนผสมของ UC2 Anti-Nature Type 2 คอลลาเจนของลอนซ่าสหรัฐอเมริกากลากเกลื่อนเชื้อราใช้ลามาโซนครีมของนิวเจริญฟาร์มาซูติคอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ลูกอมแฮกโล่งคอ โล่งใจ ทุกสี ทุกรสชาติ ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคร์บิว
ยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาสูตรเอ็กซ์ตร้าและสูตรดั้งเดิม
พรรคประชาชนเพื่อไทยภูมิใจไทยเห็นพ้องเดินหน้าร่างรัฐธรรมนูญใหม่ให้ทุกพรรคส่งโมเดลสัปดาห์หน้าชงสภาแก้มาตรา 256 ก่อนทำประชามติ 2 ครั้ง เชื่อเสร็จทันภายใน 4 เดือน สะพัดครม.อนุทินดันทายาทโกงวนบ้านใหญ่กระบี่ผงาดนั่งรัฐมนตรีลุ้นเปิดตัวคนนอกนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพบส่งชื่อพลตำรวจโทรุทธพลตรวจประวัติด้วย กองกำลังบูรพาจับ9แรงงานกัมพูชาเจอพิษเศรษฐกิจยอมจ่าย 6,500 บาทหนีความยากจนลักลอบข้ามแดนหวังกลับมาทำงานในไทย เขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มการระบายน้ำเป็น 1,950 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีรับมือฝนตกระลอกใหม่หลังปริมาณน้ำเหนือเขื่อนเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ทันข่าวทั่วทิศเกาะติดทุกสถานการณ์เคลื่อนไหวในเช้าข่าวเข้มกับกนกรัฐวงศ์สกุลและธีระธัญไพบูลย์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่เช้าข่าวเข้มในวันนี้วันศุกร์ท่านผู้ชมฮะศุกร์ที่ 12 กันยายน 2568 วันนี้ก็แรม 5 ค่ำเดือน 10 นะครับช่วงนี้งานบุญเดือน 10 ของทางภาคใต้โดยเฉพาะที่นครศรีธรรมราชก็เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วก็ จะเป็นประเพณี การทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะครับตามความเชื่อของทางพราหมณ์ที่เขาจะมีการ ทำบุญให้กับบรรพบุรุษ เพราะถือว่าเป็นวันที่ นรกภูมิเปิดนะครับก็จะมี การทำบุญนะฮะรับตายายแล้วก็มีการทำบุญส่งตายายก็มีนะฮะที่น่าสนใจก็คือว่า นครศรีธรรมราชนะครับก็มีการกำหนดทำบุญให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับ กิจกรรมหลักก็คือ กิจกรรมนิทรรศการหุ่นเปรตเดือน10เมืองนครซึ่งจัดขึ้นเพื่อสื่อถึงเรื่องราวบาปบุญคุณโทษนะฮะ ความกตัญญูกตเวทีกำหนดจัดขึ้นที่บริเวณตรงนี้คือลานตะเคียน ลานจอดรถหน้าศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ในช่วงนี้แหละครับ ซึ่งการจัดสร้างหุ่นเปรตเดือน10ในปีนี้ก็ มีการล้อเลียนข่าวดังข่าวในกระแสนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าว พระอลัชชีข่าวผลกระทบระหว่างชายแดนไทยกัมพูชา ก็ท่านผู้ชมมีหุ่นเปรต หุ่นเซน มีหุ่นเปรตหุ่นมาเน็ต มีหุ่นเปรตอันนี้ใคร
อันนี้เหรอโอ้ ดูยากเลย
นะ
อ๋อมีแก้วอย่างนี้ คุณเซนเลยดิ
<laughs> ใช่
แหมตอนแรกไม่รู้
ถูกต้อง
พอมีแก้วปุ๊บเห็นเลยรู้เลย
นี่แหละฮะหุ่นเปรตหุ่นเซนฮะตาปนปนออกมาตาถลนออกมา
เออ เออ
แล้วก็มีหุ่นเปรต หุ่นมาเน็ตแล้วก็มีหุ่นเปรตมาลีด้วยนะ
มีมาลีด้วยเหรอ
มาลีพลโทมาลีอะไรนะโสเจียตาด้วยนะฮะ
โอเจียตา
แล้วก็มีหุ่นเปรตอลัชชีทั้งหลายในรูปแบบต่างๆนะครับ
เออ
หุ่นเปรตของฮุนเซนเนี่ยสร้างน่ากลัวมากตาถลนลำตัวเนี่ย โทษนะลำตัวมันก็เป็นตัวเหี้ย และถือถ้วยกาแฟด้วยนะ โอ้โหแบบ
เอาดูออกด้วยเป็นตัวเหี้ย
นี่ฮะ โอ้นี่ ซึ่ง หุ่นเปรตของฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเนี่ย คนที่สร้างเขาบอกว่าสื่อถึงความหิวกระหายต่อแผ่นดินของประเทศไทยอยากจะได้แผ่นดินประเทศไทย ขณะที่หุ่นเปรตมาลีโฆษกกองทัพกัมพูชาหน้าตาน่ากลัวฮะ สวมเสื้อแขนสีชมพู ที่เมื่อกี้เราเห็นนะ
อ๋อ อ๋อเสื้อตัวสีชมพู
ตัวสีชมพูนะครับ
เออ
นุ่งกางเกงขายาวสีเขียว แล้วก็หุ่นเปรต พวกพระอลัชชีจะยืนอุ้มลูกนะครับสื่อถึงพระอลัชชีมีสมณศักดิ์สูงแต่กลับมีลูกมีเมียเห็นไหม
เออ
มีสีเหลืองนั่นแหละ
อันนี้วนกลับมาที่บ้านเราแล้ว
ใช่ <laughs> แล้วก็มีหุ่นเปรตอื่นๆนะมากกว่า50หุ่นท่านผู้ชมเขาทำขึ้นมา